คาตาเซตัมจัมโบ้พับนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นคาตาดอกใหญ่สีเหลือง ดอกมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ หัวใหญ่ๆปูดๆอย่างนี้เลย ไม้ละ 250 บาทจ้า คาตาเซตัม After Dark ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกสีน้ำตาลเข้มจนถึงเกือบดำซึ่งเป็นสีที่หายากมากนะจ๊ะ ไม้ละ 200 บาทจ้ากำลังคุณเลย เอื้องสายหลวงไทย แต่ก่อนเป็นไม้ที่แบบมีราคาสูงมากไม้หนึ่งราคาเป็นพันนะจ๊ะทุกวันนี้ราคาย่อมเยาลง มีให้สะสมนะจ๊ะไม้ละ 200 บาท คือแบบนี่ลำสวยๆเลย สวัสดีจ้า หมูน้อย orchid by เจสสิก้านะจ๊ะ นานๆจะได้เจอกันช่วงนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้อัพคลิปแล้วก็ช่วงนี้กล้วยไม้มันเงียบๆก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็นี่จะเป็นคลิปประเดิมออเดอร์หน้าหนาว ซึ่งตอนนี้กล้วยไม้มาลงเยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าสนใจชนิดไหนให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เนาะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่า แค่มาทักมาคุยกันก็โอเคแล้วเนาะนานๆทีเจอกันบ๊ายบายจ้า ไปดูคลิปกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นลูกผสมใหม่จากไต้หวันนะจ๊ะ เป็นเอื้องเงินหลวงเผือกเข้ากับมัจฉาเผือก แล้วแบบกอ big big เบิ่มเบิ่มมาก มาจากไต้หวันนะจ๊ะ ตัวนี้กอละ 1,800 บาทหายากมาก แวนด้าลอมบอกนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้จากฟิลิปปินส์อินโด ดอกสีขาวลายน้ำตาล ดอกมีกลิ่นหอมและหายากมาก ตัวนี้นานๆทีมีมานะจ๊ะไม้ละ 450 บาท แวนด้าสุมาตรานัมนะจ๊ะ เป็นไม้พันธุ์แท้จากอินโดนีเซีย กอใหญ่ๆเลยและหายากมากตัวนี้ และตอนนี้มีแค่กอเดียวของทางบ้าน มีแค่กอเดียว ดอกมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ กอใหญ่ๆแบบนี้ 350 จ้า มินแทสเซียชีลอฟนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้พันธุ์ผสม ระหว่างบัตเซียเข้ากับมินโทเนีย กอใหญ่ๆสวยๆเลยดอก เป็นแบบว่าเหมือนรูปดาวนะจ๊ะ กอละ 250 บาท ซิมบิเดียมดายานัมเลสนะจ๊ะ ไม้พันธุ์แท้จากเกาะบอร์เนียว ดอกเป็นพวงสีแดง ดอกมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ ไม้ละ 180 บาทจ้าหวายอเมทิสนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้จากฟิลิปปินส์ ดอกสีชมพูขาว ดอกเป็นพวงๆ ไซส์งามๆกำลังตั้งกอนะจ๊ะ ไม้ละ 250 บาท วานิลาใบด่างนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นกล้วยไม้แปลกๆ เขาจะเลื้อยเกาะตามขอนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นไม้จากเมืองนอกนะจ๊ะ ใบด่างด้วยไม้ละ 180 บาทจ้า เข็มม่วงใต้ผสมเข็มชมพูเวียดนามนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นลูกผสมไทยกับเวียดนามเข้ากันให้ดอกสีชมพูหวานแหวว ดอกจะออกดกๆช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ ไม้ละ 180 บาทจ้ะ ใหญ่ๆเลย สายหลวงจมูกชมพูนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นสายหลวงที่กลายพันธุ์ดอกมีสีขาวและตรงจมูกจะเป็นสีชมพูนะจ๊ะ ตัวนี้ใหญ่ๆงามๆเลยไม้ละ200 บาทจ้ะหวายแกตตันซันเลนะจ๊ะ เป็นลูกผสมของเอื้องคำกับช้างนาว ตัวนี้เป็นลูกผสมเก่าที่แบบน่าสะสมมาก ดอกใหญ่สีเหลืองมีกลิ่นหอม ไม้ละ180 บาทจ้ะ เอื้องคำหลวง กล้วยไม้ไทยแท้ ดอกสีเหลืองอลาม มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งเลย ลำอวบๆสิ กอสวยๆไม้ละ180 บาทจ้า เอื้องผาเวียงนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้ป่าพันธุ์ไทยแท้ ดอกสีเหลืองมีตาสีม่วงเข้มนะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆไซส์งามๆเลยจ้า ไม้ละ180 บาทจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นลูกผสมแปลกๆอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะ เป็นเนเตอร์เข้ากับเหลืองจันทร์นะจ๊ะ เป็นลูกผสมเอื้องสายแปลกๆเข้ากับไม้ทรงตั้ง น่าสะสมดอกสีหวานมาก ตัวนี้ไม้ละ200 บาทจ้า ไม่ค่อยมีจ้า น่าสะสม คลั่งสั้นเผือกนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นคลั่งสั้นที่ให้ดอกสีขาวสะอาดตาบริสุทธิ์ดอกมีกลิ่นหอม กอใหญ่ๆเลยดูสิกอละ180 บาทจ้า คลั่งสั้นเผือก ข้างสั้นชมพูนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไม้ไทยแท้เลย ดอกสวยมีกลิ่นหอมมากๆจ้า กอสวยๆเลยจ้ากอละ180 บาทจ้ะเนสเตอร์เผือกนะจ๊ะ เอื้องสายดอกสวยดอกหอมนะจ๊ะ ตัวนี้ดอกขาวบริสุทธิ์นะจ๊ะ ดอกสีขาวเป็นเนสเตอร์เผือก ต้นสวยๆเลยจ้า ไม้ละ180 บาทจ้ะไมโครโคเลียคอนูต้าหรือบ้านเราเรียกว่าพญาไร้ใบแอฟริกานะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นกล้วยไม้แปลกๆจากแอฟริกา มีแต่รากเลื้อยไปเลื้อยมาแล้วก็มีดอกด้วยนะจ๊ะ ไม้ละ200 บาทจ้าไซโกนีเซียมูราซากินะจ๊ะ เป็นลูกผสมต่างประเทศให้ดอกสีม่วงบลู เลี้ยงง่ายในบ้านเราแล้วก็ออกดอกได้ปกติจ้า ดอกมีกลิ่นหอม ไม้ละ200 บาทจ้าหวายเอเชียนบิวตี้นะจ๊ะ เป็นนอร์เบลลี่ลูกผสมให้ดอกสีชมพู ดอกมีขนาดใหญ่ ต้นอวบๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ต้นละ180 บาทจ้า เอื้องสายหลวงผสมเหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมแปลกๆ ลำยาวๆ ต้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ เป็นไม้เมล็ดดอกสีหวานมาก ต้นละ200 บาทจ้า สวยๆเลยแวนด้าดีเจพิงเป็นแวนด้าดอกสีชมพู ให้ดอกกลิ่นหอมมาก เป็นตัวนี้จะได้รางวัลระดับโลกในเรื่องกลิ่นหอมด้วยนะจ๊ะ ไม้ไซส์โตๆต้นละ180 บาทจ้า กุหลาบเหลืองโคราชนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัวใบสั้นทรงค่อมหนา ต้นเขาจะสั้นๆค่อมๆป้อมๆนะจ๊ะ ไม้ละ200 บาทจ้า ดอกหอมมาก เอื้องโมกกุหลาบนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้พันธุ์ไทยแท้ที่เลี้ยงง่ายชอบแสงชอบแดด ดอกใหญ่แบบเท่ากำปั้นสีชมพูหวานแหววนะจ๊ะ เอื้องโมกกุหลาบกอใหญ่ๆสวยๆงามๆกอละ200 บาทจ้า ฟาแลนนอตซิสอินเตอร์มีเดียนะจ๊ะ เป็นฟาแลนแท้เกาะบอร์เนียว ดอกสีขาว ปากสีส้มชมพู ดอกเป็นช่อยาว ไม้ละ 220 บาทจ้า Leptotes bicolor นะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้แคระจากอเมริกาใต้ ดอกสีขาวชมพู มีกลิ่นหอมเป็นพวงนะจ๊ะ ไม้ละ 180 บาทจ้า เอื้องเงินหลวงนะจ๊ะ กล้วยไม้พันธุ์ไทยแท้ ดอกสีขาว ดอกมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ กอใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ กอละ 200 บาทจ้า หวายโกลเด้นอายะนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นลูกผสมของคับป๊อกเข้ากับผาเวียง เป็นไม้ไทยแต่ว่าเมืองนอกทำ ดอกดกสีเหลืองฟูๆออกดอกหน้าร้อนจ้ากอละ 250 บาทจ้ะ หวายแคนดี้เจ๊ยโฮนะจ๊ะ เป็นลูกผสมปากนกแก้วอินโด เป็นไม้นำเข้าจากไต้หวันนะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆยาวๆเลย กอละ 500 บาทจ้า ต้นใหญ่ๆมาก สิงโตไทยลุ่มนะจ๊ะ เป็นไม้จากเกาะบอร์เนียว ดอกเป็นหนวดสีเหลืองๆ ตัวนี้หายากนะจ๊ะ เป็นดอกเหลืองๆ เป็นหนวดๆเส้นๆ กระถางละ 220 บาทจ้ะ ซิมบิเดียมออสเตรเลียมิดไนท์นะจ๊ะ เป็นไม้จากออสเตรเลียเป็นลูกผสมนะจ๊ะ ให้ดอกสีแดงเข้มจนถึงแบบน้ำตาลเข้มเลย กอใหญ่กอละ 250 บาทจ้า ดอกมีกลิ่นหอม แคทเรียดิกบายาน่านะจ๊ะ เป็นแคทพันธุ์แท้บราซิล เป็นแคทปากฝอย ซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกผสมของแคทเรียทั่วไปนะจ๊ะ ตัวนี้หายากไม้นำเข้ากระถางละ 550จ้ะ สายไหมไกลฤทธิ์นะจ๊ะ เป็นสายไหมลูกผสมเข้ากับสายเวียดนามนะจ๊ะ ลำยาวๆ กอสวยๆเลยจ้ะ ดอกสีชมพูฟูๆ ไม้ละ 180 บาทจ้า เอื้องสายน้ำผึ้งไทยกองงามๆเลยนะจ๊ะ กองงามๆเลยแล้วก็เอาไปรอชมดอกหน้าร้อนนี้ได้เลยนะจ๊ะ กอใหญ่ๆกอสวยๆกอละ 180 บาทจ้า เสือโคร่งฟิลิปปินส์ไตโชกอสติสบาเซียต้านะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัว CN ให้ดอกกลีบหนาและดอกใหญ่กว่าตัวธรรมดานะจ๊ะ ดอกสีม่วงเข้มกอละ 220 บาทจ้า เสือโคร่งฟิลิปปินส์นะจ๊ะ Trachygrostis philippinensis นะจ๊ะ ตัวนี้ดอกหอมมาก เป็นไม้พันธุ์แท้จากประเทศฟิลิปปินส์ ดอกหอมมากๆ ดอกสองดอกก็หอมแบบโชยเลย กอละ 220 บาทจ้า มัจฉาชมพูนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไม้ทำพันธุ์นะจ๊ะ คัดดอกสวยสีหวาน กระถางใหญ่6นิ้วเลยดูแบบใหญ่เวอร์ แล้วกอใหญ่ๆแน่นๆ กอละ 250 บาทจ้า มัจฉาเหลืองกริลเบิร์ดนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นมัจฉาเหลืองที่ให้ดอกช่อแน่นสีเหลืองอร่าม ปากเป็นขนฟูๆนะจ๊ะ กอใหญ่ๆอย่างนี้คือ 250 บาทจ้า เอื้องเทียนเขียวอินโดนะจ๊ะ ดอกมีสีเขียวและลิ้นลายสีดำ ซึ่งแบบเป็นสีที่แปลกๆหายากมาก ตัวนี้กอละ 250 บาทจ้างามๆเลย เทียนเขียวอินโด หวายสยามไว้นะจ๊ะ เป็นนอบิเล่ลูกผสม ตัวนี้ให้ดอกกลีบสีขาวตาดำ กอใหญ่ๆ เป็นไม้ลูกผสมจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ กอใหญ่มาก กอละ 450 บาทนะจ๊ะ ดอกมีกลิ่นหอม ใหญ่ๆเลย เอื้องเก้ากิ่วแม่เสลียงหรือว่าตอติเลนะจ๊ะ เป็นไม้ไทยแท้ดอกสีชมพูหวาน แล้วมีกลิ่นหอมนะจ๊ะ แบบลำอวบๆดูใหญ่ๆเลยค่ะ ไม้ละ 200 บาทจ้า สนใจสั่งได้ เอื้องคำกิ่วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไม้พัฒนาสายพันธุ์คัดดอกสีสวย แล้วก็เป็นไม้เมล็ดนะ ไปลุ้นเอาตาดำกันกอสวยๆเลยนะจ๊ะ กอละ 200 บาท เอื้องคำกิ่วไม้ไทยแท้นะจ๊ะ ออนเนเลียพอลิเซชีเป็นไม้จากทวีปแอฟริกา บ้านเราเรียกว่านกกระยางไต้หวัน ตัวนี้ให้ดอกเป็นพวงสีขาวนะจ๊ะ หายาก เป็นไม้แปลกๆจากทวีปแอฟริกา ไม้ละ 250 บาทจ้ะ